จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะมื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ สิบเอ็ด กันยาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะเป็นคืนวันเสาร์เนาะจ้ะก็มีแนวทางให้ดาวเดียวเนาะจ้ะก็คือของดาว วี ไอ พี เนาะแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจจากผู้ที่ติดตามรับชมคลิป ของน้องซ่อน ชาแนลเด้อจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามฝากช่องน้องซ่อน ชาแนลไว้อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้าขอบคุณจ้า จากก่อนจะไปเบิ่งแนวทาง หวยหุ้นดาวโจนส์วันที่สิบเอ็ดกันยายนเนาะจ้ะก็มาเบิ่งผลก่อนเนาะจ้ะที่เฮาให้ไปของคืนวันที่สิบกันยายนเนาะว่าผลออกทั้งสองดาวเป็นแบบใดจ้ะก็ไปเบิ่งผลของดาว วี ไอ พี ก่อนนะจ๊ะดาว วี ไอ พี เฮาก็ให้ฟันหาจ้ะ วิ่งรูดก็ให้หกกับห้า ผลที่ออกมานะจ๊ะบนออก สองเจ็ดห้า ล่างออกหกหนึ่งจ้ะเฮากับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะเบิ่งบนก่อนจ้ะ บนเฮากับเขาเป็นตัวฟันวิ่งรูดหาเนาะจ้ะก็ออกเจ็ดห้าเนาะ ไปเบิ่งล่างต่อเลยเนาะจ้ะล่างก็เขาเป็นตัววิ่งรูดหกจ้ะก็ออกหกหนึ่งหกหนึ่งเนาะจ้ะแล้วก็มาตรงกับตัวที่เราให้ไปจะล่องเจาะสองตัวกะ แตกตรงๆไปเลยเนาะจ้ะสำหรับล่องเจาะสองตัวกะหายหกหนึ่งออกหกหนึ่งเนาะ ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่เอาไปเป็นแนวทางของหวยหุ้นดาวโจนส์เนาะจ้ะ วี ไอ พี จ้ะ ไปเบิ่งผลต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลของดาวปกติเนาะจ้ะ ดาวปกติเฮาให้ไปฟันหาจ้ะ วิ่งรูดก็ให้หกกับห้า ผลที่ออกมาบนออกเจ็ดเจ็ดสองจ้ะ ล่างออกหกหก เฮากะเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัว วิ่งรูดหกเนาะจ้ะ จ้ะกะเบิ่งผลกันไปแล้วเนาะจ้ะสำหรับดาวปกติเนาะจ้ะเฮากะเขาล่างเนาะเป็นตัววิ่งรูดดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ติดตามชมคลิปแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะสำหรับฟันวิ่งรูดกะเขาเกือบทุกมือเนาะจ้ะ เฮาก็เบิ่งผลกันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์คืนวันที่สิบเอ็ดกันยายนเนาะจ้ะคืนวันเสาร์เนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้ตัวใดเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกันยายนเนาะ กันมีให้แนวทางให้ดาวเดียวเนาะจ้ะ เป็นคืนวันเสาร์เฮาก็ไปเบิ่ง แนวทางกันเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของดาว วี ไอ พี เนาะจ้ะ ดาว วี ไอ พี เฮาก็ให้เด่นศูนย์ กับเด่นหนึ่งจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟันศูนย์จ้ะ วิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับศูนย์ ผลก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะเนาะจ้ะ ตัวเน้นตัวรองเนาะจ้ะขออภัยจ้ะ เราก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อนตัวเน้นก็ให้ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองก็ให้ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์จ้ะ เราก็ไปเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็ให้เล่นเนาะจ้ะไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อเนาะจ้ะเราก็จะบอกไว้เนาะจ้ะเนาะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะสำหรับหุ้นเนาะ ก็จะเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะก็เป็นเรื่องธรรมดาก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเราก็ใจแนวทางก็จะเป็นผู้ที่ชื่นชอบจ้ะมัก ฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้สิเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าก็ลองเอาไปเล่นไปเป็นแนวทางเบิ่งจ้ะ เราก็เบิ่งแนวทางของดาว วี ไอ พี เรียบร้อยเนาะจ้ะของคืนวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกันยายนเนาะจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวที่มักที่ชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็เอาไปเสริม ว่าเราจะเน้นหนักเน้นเบาตรงกับตัวที่เราคิดไว้ในดวงใจ เราก็จะได้เอาไปเน้นกันเนาะจ้ะเนาะ ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอน ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า